ครับกราบสวัสดีครับ ก็ช่วงนี้นะครับ ก็หยุดทำงาน เรียกว่าขายของเฉพาะวันศุกร์กับวันเสาร์นะครับ ก็ทำให้ได้มีโอกาสนะครับ ได้มาศึกษานะครับ ศึกษาความรู้ต่างๆนะครับ เยอะแยะนะครับ ทาง YouTube นะครับ ไม่ว่าเป็นอดีตนายกทักษิณก็ดีนะครับ หรือว่าช่องยูทูบเบอร์หลายๆด้านนะครับ ข่าวสารต่างๆนะครับ ที่ได้ยินได้ฟังมานะครับ ทั่วทั้งโลกนะครับ แม้เราภาษาอังกฤษเราไม่เก่งนะ แต่ว่าเราก็ได้ความรู้นะครับ จากผู้รู้ต่างๆที่วิเคราะห์กันนะครับ เดี๋ยวนี้ข้อมูลต่างๆ อยู่ในมือเราจริงๆนะครับ ข้อมูลต่างๆไวมากนะครับ ก็ทุกๆสิ่งทุกอย่างตอนนี้นะครับ ต้องมีความโปร่งใสนะครับ แล้วก็ต้องระวังยุคของ disrupt disruption นะครับ disrupt คือยุคของการเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงการแข่งขันที่ไวมากนะครับ ไม่ว่าเป็นการเมือง การศึกษา เศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อม สภาวะอากาศต่างๆนะ มันไวนะ มัน มัน มันเร็ว แล้วก็เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วมากๆนะครับ ยุคนี้นะครับ เข้าสู่ยุคของความเร็ว การเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วนะครับ เรียกว่าบางครั้งนะครับ คนเป็นเทวดาอยู่ดีๆ ตกสวรรค์ได้นะครับ คนเป็นยาจกอยู่ดีๆ รวยพันล้านได้ เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ ยุคนี้มาแล้วนะครับ มาแล้วนะครับ ยุคนี้ยังเป็นยุคดิจิตอลนะครับ อีกห้าปีนะครับ เป็นยุคควอนตัมคอมพิวเตอร์นะครับ เข้าสู่ยุคเทคโนโลยีบล็อกเชนอีกแล้วนะครับ แบงก์ต่างๆเรียกว่าสะดุ้งเลยนะครับ สะดุ้งเลยกับการเปลี่ยนแปลงนะครับ เดี๋ยวนี้ไปไหนมาไหนแทบไม่ต้องถือเงินนะ เรียกว่าสแกนใช้ได้เลยนะครับ ก็แม้ว่าเหตุการณ์ต่างๆ สภาวะการต่างๆ มันจะเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีอะไรต่างๆ เปลี่ยนแปลงมากนะ แต่ว่าเรื่องโดยเรื่องพื้นฐานนะครับ ก็ไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยนะครับ เรื่องพื้นฐาน เรื่องพื้นฐานคือเรื่องอะไร อ่า อ่า ความแข็งแรงของร่างกายนะครับ แล้วก็ความแข็งแรงของจิตใจ ปัจจัยสี่นะครับ หรือว่าสภาพต่างๆของร่างกายนะครับ ขออภัยต้องพูดคำหยาบ ต้องฉี่นะครับ ต้องหิวนะครับ ต้องปวด อุจจาระนะครับ แล้วก็ ต้องทนกับความร้อน ต้องทนกับความเย็นนะครับ ความร้อนความเย็น แล้วก็ต้องต่อสู้กับการทำมาหากิน การแสวงหาทรัพย์นะครับ ตรงนี้นะครับสำคัญนะครับ สิ่งนี้นะครับ ถ้าใครบริหารการจัดการได้ดีนะครับ ก็จะนำพาชีวิตนะครับ ให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ ทั้งด้าน ทั้งทางด้านเศรษฐกิจ แล้วก็ด้านจิตใจ ด้านสังคม สิ่งแวดล้อม แล้วก็ด้านเศรษฐกิจนะครับ ก็ตอนนี้นะครับท่าน ด้วยยุคที่มันเปลี่ยนแปลงทั้งสภาวะอากาศ แล้วก็การแข่งขันทางด้านการค้า เทคโนโลยีต่างๆ ที่มันเปลี่ยนแปลงไวอย่างรวดเร็วนะครับ อันนี้คือเรื่องข้างนอกนะครับ เรื่องข้างนอก มันจะเปลี่ยนแปลง มันจะถาโถมมาไวอย่างรวดเร็วทุกๆด้านเลยนะครับ แต่ว่าหลักสำคัญนะครับ เราต้องมีจิตใจตั้งมั่นนะครับ ตั้งมั่นในหลักคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ต้องมีหลักการที่ดีนะครับ หลักการวิธีการอุดมการณ์ที่ชัดเจนนะครับ หลักการของชาวพุทธนะครับ ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ให้ไว้ ละชั่ว ทำดี ทำจิตให้ผ่องใสนะครับ ในทุกๆด้านนะครับ มีความอดทนนะครับ ไม่ว่าร้ายใครนะครับ มีความอดทนไม่ว่าร้ายใคร ละสิ่งที่เป็นอกุศลทั้งปวงนะครับ แล้วก็ประกอบความเพียรในด้วยจิตนะครับ แล้วก็มีความอดทนครับ แล้วเป้าหมายสูงสุดของพระพุทธเจ้าคือการทำพระนิพพานให้แจ้ง ก็นั่นแหละครับ ก็หมั่นทบทวนตัวเองทุกๆวันนะครับ แล้วก็หมั่นศึกษาหาความรู้ในทุกๆด้านนะครับ ยุคนี้เป็นยุคที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วจริงๆนะครับ ก็ฝากทุกท่านทุกคนนะครับ เอาความรู้ดีๆนะครับ มาฝากทุกท่านทุกคนนะครับ ครับ สวัสดีครับ